คดีอาญาแผ่นดินจะเป็นคดีอาญาที่เกี่ยวข้องกับชีวิตทรัพย์สินของประชาชนในภาพรวม ถึงแม้เจ้าญาติพี่น้องของคนที่ เสียชีวิตอ่ะสมมติพ่อแม่ของ ดาราสมมติคุณแม่ของดาราคนเนี้ยตอนแรกก็ action กับตำรวจแต่ตอนหลังคุณแม่อาจจะไม่อาจจะเปลี่ยนแปลงแนวคิดไปแต่ตำรวจต้องยืนค่ะถ้าเป็นคดีอาญาแผ่นดินภาครัฐคือตำรวจต้องดำเนินการโดยผ่านไปทางอัยการไปทางผู้ไปเข้าไปสู่กระบวนการยุติธรรมทางศาลยุติธรรมก็คืออัยการต้องแก้ต่างไม่ต้องลักษณะคดีอาญาแผ่นดินจะมีอัยการทำหน้าที่เป็นทนายแผ่นดินให้ คดีอาญาแผ่นดินยอมความไม่ได้ลักษณะคดีอาญาแผ่นดินที่เกี่ยวข้องกับชีวิตทรัพย์สินของประชาชนเช่นดาราที่เสียชีวิตทางน้ำเอาดาราเขาเป็นเป็นคนเป็นประชาชนแต่เกี่ยวกับชีวิตและทรัพย์สินไงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดญาติพี่น้องของดาราจะดำเนินการร่วมกับตำรวจก็ได้หรือจะอ้าวพอแล้วแค่นี้ฉันได้ค่าตอบแทนพอแล้วฉันไม่ทำต่อถ้าคุณแม่หยุดไม่ทำต่อแต่ตำรวจต้องดิวต่อให้เสร็จลักษณะนั้นเป็นต้นอันนั้นคือคดีอาญาแผ่นดินประเภทที่หนึ่ง ประเภทที่สองคือ